ธรรมเนี่ยไม่ได้มองย้อนไป ทำร้ายใครนะ ธรรมเนี่ยมองย้อนที่เรียกว่าโอปนยิโก น้อมสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์หรือจะเป็นโทษเป็นคุณทั้งหมดเลยสิ่งที่เป็นโทษเนี่ยก็เป็นคุณที่เอามาสอนเรา อะไรทำให้พาไปสู่จุดนั้นเพราะไม่รู้เพราะไม่ศึกษา พอเราได้ยินได้ฟังปุ๊บมันก็เฉลียวใจนะธรรมะนี่เป็นเครื่องเตือนใจ เคยได้ยินไหม ธรรมะไม่มีคำปลอบใจมีแต่ความจริงที่คนโง่ไม่ยอมรับ ธรรมะนี่คือสิ่งเตือนใจพวกเรา บางที ได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกตัวขึ้นไม่ให้เราเพลินไม่ให้เราจมอยู่ นะรู้สึกตัวขึ้นมา ทำหน้าที่ตัวเองให้บริบูรณ์ อย่าทำให้ พ่อกับแม่เนี่ยทุกข์ใจนะคนที่ทำให้พ่อกับแม่ทุกข์ใจเนี่ยคนนั้นเนี่ยยังมืดอยู่ ยังไม่เห็นทางเจริญจะวน อยู่กับความมืด มันหาทางออกไม่เจอ แต่ถ้าเรามองเห็นเนี่ยไม่ทำให้พ่อกับแม่ทุกข์ใจไม่ทำให้พ่อกับแม่เสียใจคนนั้นจะมีภูมิปัญญาที่จะเกิดความรับผิดชอบคนนั้นจะอดทนคนนั้นจะมีความเสียสละในการฝ่าฟันอุปสรรคทำยังไงเราจะช่วยพ่อเราจะช่วยแม่ของเราให้พ่อกับแม่เราเนี่ยที่เหนื่อยมานานเนี่ยให้ท่านได้พักบ้างทำยังไงพ่อกับแม่ที่ดูแลเรา มาท่านเหนื่อยกับเรามานานท่านจะได้พักลงบ้างมันจะมองไปเราจะเหนื่อยเราจะทุกข์หน่อยเราก็จะยอมให้ท่านได้พักเราจะขอเหนื่อยแทนท่านเองนะเราจะขอทำแทนท่านเองเพราะคนที่ลงมือในการเรียนรู้ในการเสียสละเนี่ยใจมันจะเปิดกว้างมาก เพราะเขาไม่ได้ตาบอดคือเขามองเห็นเขามองเห็นสิ่งที่จะ อดทนในการเผชิญกับอุปสรรคเมื่อเราอดทนมันก็จะแข็งแกร่งอินทรีย์พละก็จะแข็งแกร่ง อดทนเผชิญกับอุปสรรคต่างๆอุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตนั่นแหละคือ บันไดทองที่จะเกื้อกูลให้เราเติบโตอย่างแข็งแกร่งคนเรา จะงดงามได้ก็ต้องเจอบทเรียนของชีวิตคืออุปสรรคแห่งทุกข์ทุกข์นั่นแหละคือครูสอนให้เราเติบโตอย่างแข็งแกร่งคนที่มาถึงจุดนี้แล้วจะเข้าใจว่าขอบคุณอุปสรรคต่างๆที่ทำให้เราได้อดทนและฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆจนมาถึงจุดนี้สิ่งเหล่านั้นได้หล่อหลอมให้เราเป็นเรา